ทุกธุรกิจครับสามารถสร้างแบรนด์ได้ ทุกวันนี้เราอาจจะเห็นธุรกิจโกดังสินค้า
อืม
ซึ่งมันไม่น่าจะคนไปเก็บที่ไหนก็ได้
อืม
แต่ถามทำไมต้องไปเก็บที่โกดังนี้
ค่ะ
โกดังนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องเราก็เราสื่อสารในเรื่องของการปลอดความชื้น เราสื่อสารในเรื่องของ
อืม
security ที่มีความปลอดภัย
ค่ะ
ต้องบอกว่าในโลกนี้เนี่ยครับเราสามารถสร้างแบรนด์ได้กับสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ ในอดีตที่เป็น
อืม
classic case ที่ผมชอบพูดสมัยก่อนมากเลย ใครเคยจะคิดนะว่าข้าวเนี่ยมีแบรนด์
อ๋อใช่
ใช่ไหมครับ เพราะสมัยก่อนตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเราไปซื้อข้าวสาร
มันก็จะใส่กระสอบ
ยี่ห้อไหนก็ได้ใส่กระสอบชั่งเป็นกิโล
<laughs> ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราไปซื้อข้าวต้องถามว่าซื้อข้าวยี่ห้อไหน
อืมอืมอืม
เราดื่มน้ำเราดื่มน้ำยี่ห้อไหน
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทุกส่วนเนี่ยครับสามารถสร้างแบรนด์ได้ สร้างแบรนด์ให้คนจดจำถามว่าดื่มดื่มน้ำยี่ห้อนี้โอเคน้ำสดเอ่อก็คือว่าน้ำใสสะอาด
อืม อืมอืม ค่ะ
น้ำบางยี่ห้อเรารู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติดี บางยี่ห้อเราบอกว่าแพคเกจจิ้งดีนะครับผมไปต่างประเทศซื้อน้ำดื่มต้องเก็บขวดมาหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าลูกสาวชอบมากเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าขวดน้ำที่ฮ่องกงเนี่ยเขาทำสวยมาก
อ่า
ใช่ไหมมีแพ็กเกจที่น่าสนใจ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็น classic case ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราหลายๆประเทศนะครับ ก็เก็บขวด
อืม
ของสินค้าผลิตภัณฑ์หลายๆอัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆเหมือนกัน เพราะว่าเขามองในเรื่องของการใช้ประโยชน์ต่อ
อืม
เขามองในเรื่องของการเป็นของที่ระลึก
ค่ะ อ
เห็นไหมครับว่าจืริงๆแล้วเนี่ยทุกส่วนเนี่ยสามารถสร้างแบรนด์ได้
ม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้า ไม่เป็นเรื่องของบริการ เราอาจจะพบว่าบางกระบวนการเนี่ยเขาไม่ได้สร้างแบรนด์เลย แต่คนจดจำได้นะครับ
อืม
แต่ว่าเราไปหากล้วยแขกที่อร่อยอร่อยเราอุตส่าห์ดันด้นไปให้ไกลที่สุดเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะแบรนด์ เพราะเขาบอกว่าเจ้าคนนี้เนี่ยคุณป้าแกอายุแปดสิบกว่าแล้วนะ แกจะอยู่ทอดให้เราไม่ได้ทานนานนะ <laughs> นี่คือแบรนด์ของความแล้ว
<laughs>
แบรนด์ของความเป็นมืออาชีพ